กันคนละยกทีนี้มาตัดสินกันว่าใครจะเป็น ผู้ชนะ ทีบทีบโอ้โหโอ้ยขึ้นบน ทีไป อืม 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 เอาดิเล่นทีบกันเนี่ยเอาโอ้ย โอ้ย swing kick คือตอนถอยแล้วแบบ round kick double ไว้ด้วยบึ้ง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 สุดยอดจริง ทีบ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  โอ้ยหมุนตัว รามดรงหวด โอ้ back ทีบ โอ้เร็วจริงนะไอ้เจ้าแอร์มาดูเนี่ย แอร์มาดูแต่ ไม่น่าติดตามนะคนนี้เนี่ยน่าจะไป search หาดูอีกอะ หวด แอร์มาดูโอ้ย back kick ของรามดรง รามดรง อือ ดูเข้าดิปังโอ้โหจริงครับ และผู้ชนะคือรามน